ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้ว จังหวัดพิษณุโลกขอเชิญเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2564 ระหว่าง 24 มีนาคมถึง 4 เมษายน 2564 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก ปีนี้จัดใหญ่ภายในงานชมนิทรรศการกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช การแสดงผลงานส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ กิจกรรมการแสดงบนเวทีกลางเกี่ยวกับโครงการปรัชญาหรือแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรการประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่ท้องถิ่น การเดินแบบผ้าไทย ประกวดไก่ชนพระนเรศวรและไก่พื้นเมืองไทย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อป การออกรางวัลสลากกาชาดคาราวานสินค้าราคาถูกมากมายสวนสนุกชุดใหญ่ พร้อมชมการแสดงแสงเสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา พร้อมคอนเสิร์ตดัง 24 มีนาคมพิธีเปิดงาน และสนุกสนานคึกครื้นกับเจ้าพ่อรำวงย้อนยุคตัวจริงเสียงจริงออส 4S เต็มฟอร์มสด
โจะติงทางละติงทางตึงทางละทั้งปีกลองดังจากเวทีมวยเล้าใจละให้เที่ยวชะมันละปีนี้เขาจัดแล้วก็เอาไว้ดีด้วยแล้ว
25 มีนาคมชมการเดินแบบผ้าไทย 26 มีนาคมมาแล้ว ศิลปินเพลงฮิตจากค่ายแกรมมี่โกลด์เวียงนฤมล
เป็นหยังคือฮักกันแล้ว คือบ่ฮักกัน เลย
27 มีนาคมสุดมันสถานเวทีกับคอนเสิร์ตบัวกมลทิพย์ท็อปไลน์
ก็รักนะกาบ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 ได้โปรดจงรับรักฉันลองดู ถ้าหากตกลงจะพาไปเลี้ยงบิงซู
28 มีนาคมสุดยอดอมตะลูกทุ่งไทยหนุ่มสุพรรณเสียงดี เสรีรุ่งสว่าง
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา
29 และ 30 มีนาคมการประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ โอ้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 ละเนอทำบุญจังได้เรา ถึงได้มาเจอสาวเจ้า
31 มีนาคมสนุกสุดมันระทึกใจกับลูกทุ่งสาวรำวงคนดีแนนซี่ท็อปไลน์
คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวฉันจึงต้องเที่ยวเมาไม้เสียคน เดินแอนหน้าแอนหลังกลางถนน
1 เมษายนมาแล้วเซ็กซี่สุดกระชากใจกับลูกทุ่งสาวโบซูเปอร์วาเลนไทน์
เป็นภูมิแพ้ตัวเองนะไม่เก่งสักทีใจง่ายทุกทีทุกครั้งที่เจอ
เธอมันแพ้
2 เมษายนพบกับลูกทุ่งเพลงแหล่ลูกคอ9ชั้นทศพลหิมพานต์
คนที่ท่านรักบุตร สุดซาบซึ้ง
3 เมษายนสุดยอดดาวรุ่งลูกทุ่งดวงใหม่ชมคอนเสิร์ตแม็กวัชรพล
มาเบิ่งดวงจันทร์ทะลุหลังคาส่องแสงลงมาอยู่มองนอนของอาย
4 เมษายนปิดท้ายงานยิ่งใหญ่ที่สุดกับคอนเสิร์ตเบลนิพาดา
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง
พลาดไม่ได้ 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้พบกันที่งานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกประจำปี 2564 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก
องศาถูกสั่งสอนด้วยพระกรพระองค์ดำพระนเรศวรพระองค์ดำพระนเรศวรพระนเรศวรมหาราช